ต้องทำการเจาะระบายลมออกจากเยื่อหุ้มปอดก่อนครับ
แล้วเราจะผ่าตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ครับ ต้องตรงนี้ ตอนนี้ด้วยด้วยครับ
ต้นฉบับเกาหลีทำไว้ดีค่ะ จนถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทำใหม่หลายประเทศนะคะพอมีเวอร์ชันไทย Good Doctor หมอใจพิเศษ ก็ถูกจับตาแล้วค่ะว่าทำถึงหรือไม่ บทหนักตกเป็นของพระเอกหมอโชนนะคะ ซึ่งรับบทโดยสัตวแพทย์หนุ่มคนดังเน๋ง ศรัณย์ค่ะ ตัวละครนี้อาการออทิสติกมาพร้อมความอัจฉริยะด้านการแพทย์ เขาต้องฝ่าด่านพิสูจน์ตัวเองให้ได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะกับหมอผู้ใหญ่ในโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งหลังออนแอร์ไม่กี่ตอนนะคะโลกออนไลน์ชื่นชมการแสดงของเหน่งว่าตีบทแตกค่ะ
ก่อนที่คุณจะมาทำหน้าที่เป็นแพทย์ประจำบ้านที่นี่ พวกเราอยากให้คุณตอบคำถามสักนิดนึงก่อนนะ
เพจอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกบอกว่าทำได้ดีมาก อาการออทิสติกของหมอเหน่งเล่นแบบกลืน
ทำไมคุณถึงได้เลือกที่จะเป็นหมอที่โรง
โดยรวมๆ
เข้าไปในบทเลย
Mood and Tone แล้วมันเป็น
ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี่คือการแสดงสุดท้าทายแล้วค่ะทำการบ้านหนักมากศึกษาไปถึงกลุ่มเด็กออทิสติกในต่างประเทศเวิร์กช็อปกันนานถึง
ซีรีส์แบบที่ดีแบบ นะครับเพราะว่าจริงๆ ทีมงานที่อยู่ข้างหลัง นะครับ
สามเดือนค่ะ
โอ้โหว่าได้
และยิ่งเป็นซีรีส์รีเมคยิ่งกดดันนะคะเพราะว่าเขาเองก็อยากทำเวอร์ชันไทยให้น่าจดจำโดยในวันเปิดตัวค่ะ
แล้วสรุปพอเล่นจริง ยาก ค่อนข้างนานและค่อนข้างละเอียด แล้วก็แบบ มีการ
Good Doctor พระนางค่ะเหน่ง ศรัณย์ แพชญานิตนะคะ ยังได้เจอน้องๆนักเรียนค่ะ ที่สนใจอาชีพหมอเนี่ยค่ะมาเข้าโรงร่วมชมตอนแรกด้วยกัน ซึ่งเด็กๆก็มีบอกเลยนะคะว่าคาดหวังสูงแล้วค่ะ กับซีรีส์หมอฝีมือคนไทย ชี้ว่าก็ต้องทั้งถูกต้องและสมจริงนะคะ เพราะว่าผู้ชมยุคใหม่คอยจับโป๊ะอยู่ค่ะ
ก็มีการทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีศึกษาหาข้อมูลเองด้วย ก็จะมีแบบผมก็ ไปศึกษาจากแบบมันจะมีคลิปน้องๆที่แบบเหมือนกับใน YouTube อะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครอยากเข้าใจก็ไปดูด้วยก็ดีนะก็ก็จะมีน้องๆใน YouTube แต่ละประเทศอะเขาก็จะออกมาพูดว่าแบบเฮ้ยเขามีความรู้สึกยังไงเขาน้องๆที่เป็น เอ เอส ดี เหมือนกันเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงเขารับมือกับการที่ต้องไปเจอสังคมแบบไหนอะไรเวลาไปทำงานบริษัทเป็นยังไงบางคนก็บางคนก็ทำงานอยู่ในบริษัทต่างๆองค์กรต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตของเขาให้ฟังเราก็ไปฟังเขาแล้วก็แบบเออเรา pick up บางอย่างของเขามาใช้ดูแบบแล้วก็ไปอีกอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ไปศึกษาจากคุณหมอที่เป็นมันเหมือนกับเขา เชี่ยวชาญทางด้านที่ development ของเด็กอะไรครับก็คุยกันว่าแบบเออเขาจะมีพัฒนาการแบบไหนโตมาแบบไหนแล้วคนที่โตมาแบบเนี้ย มันจะ มีข้อจำกัดอะไรบ้างอะไรครับก็พยายามศึกษาหาข้อมูลให้เยอะที่สุดแล้วก็เอามาปั่นรวมกันแล้วก็กลืนมันเข้าไปกลายเป็นให้เป็นหมอชนในแบบเวอร์ชันของเราอะไรเงี้ย
ส่วนตัวมีความชอบอยู่แล้ว พอมาดูอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเกิดความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็พอรู้พื้นฐานในการรักษาผู้คนจากตัวซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันค่ะ
ในบางกรณีที่มันบิดเบือนความเป็นจริง หรือว่าโอเวอร์มากเกินไปครับ เพราะว่าพื้นฐานในการดูของเราเนี่ยเราบางทีเราอาจจะอินแล้วก็เอาไปทำตามได้ครับ ก็ ก็ ควรควรถูกหลักครับประมาณนั้นครับ
ที่พวกมันทำอ่ะไม่มีมารยาทให้ใบเหลืองมัน
มาดูดาราไทยค่ะที่ได้รับคำชมจากบทออทิสติกกันบ้างนะคะต่างก็ต้องทำการบ้านหนักเพราะว่าหากทำไม่ถึงคนดูจะไม่เชื่อในตัวละครค่ะหนึ่งในนั้นก็คนนี้แหละค่ะหนุ่มต่อธนภพนะคะเคยรับบทยิมเด็กออทิสติกอัจฉริยะแบดมินตันในซีรีส์ Side by Side พี่น้องลูกขนไก่ค่ะเขาต้องเก็บแหล่งข้อมูลเยอะมากนะคะจากหนังสือเว็บบอร์ดคลิปวารสารเฉพาะทางคุยกับคุณหมอค่ะสังเกตแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับเด็กออทิสติกแต่ว่าไม่ได้เล่นโดยมีใครเป็นต้นแบบนะคะต่อเนี่ยสร้าง character นั้นขึ้นมาเองเลยค่ะแถมตัวละครพี่ยิมยังต้องเป็นนักกีฬาแบดที่เก่งอีกด้วย ขณะที่ย้อนไปก็มีรุ่นใหญ่อย่างโหน่งชาชาชานะคะก็เคยรับบทเป็นสำรวยคุณพ่อแสนอบอุ่นที่คอยปกป้องดูแลลูกชายซึ่งทั้งคู่เป็นออทิสติกค่ะนี่เป็นบทจากหนังน้ำดีของพจน์อานนท์เรื่องเอ๋อเหรอนะคะจนค่ายหนังยังอวยยศละค่ะเป็นบทที่ดีที่สุดของโหน่งชาชาชาตอนนี้ สิบเก้า ปีผ่านไปนะคะยังเป็นหนังไทยดราม่าเรียกน้ำตาในความทรงจำค่ะ
มันอย่าเจ็บ แต่ก็ให้มันเจ็บ